กลางเทพยาฟ้าดิน
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม
ครับ แขวนพวงมาลัยหนึ่งพวงปักธูป5 ดอก
นี่ครับ มาดูไอ้ตัวแสบมันเล่นน้ำ
ไหว้หมายเลข2เจ้าพ่อหลักเมืองครับปักธูปกระถางละ3ดอก
นี่นะครับ นี่ครับผมอยู่
หมายเลข3เทพประจำประตูครับอยู่ที่ประตูใหญ่ด้านหน้าจะมีซ้ายขวา
ตรงเซียนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปไหว้นะครับ
สุดท้ายหมายเลข4 กระถางธูปไหว้มังกรสวรรค์
นี่ครับแปดเซียนนะครับ มีเล็กคุก ไปดูมา ไป มาทางนี้อ้วนอ้วนดึงแขนมันมา นี่ครับเซียน
ขอบคุณนางสาวอัชราบุญเกิดครอบครัวครับ ขอบคุณข้าวสารถวายเจ้าพ่อ100 บาท ขอบคุณมากขออนุโมทนา ขอบคุณนางสาวดวง
นี่ครับเซียน
ดาวใจ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับขอให้ทุกท่านจง
จันทบุญจิตนะครับ
ร่ำรวยมีโชคมีลาภนะครับ
นางสาววานิสา
นี่เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ
ปัทมเอคินนะครับ ครอบครัวข้าวสาร100 บาทถวายเจ้าพ่อ กับคุณสุภวัฒน์คุณพวิกา บำรุงสวัสดิ์นะครับขอบคุณข้าวสาร100 บาทถวายเจ้าพ่อคุณพงษ์พันธ์ ดารายวิทวัฒน์นางสาวสุกัญญาหลวงเพ่ยนะครับขอบคุณข้าวสาร100 บาทถวายเจ้าพ่ออันนี้ก็คือรายชื่อหลายๆท่านนะครับที่ร่วมบริจาคทำบุญซื้อข้าวสารเข้าโรงครัวแจกทาน อานิสงส์จะได้มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากครับทำบุญมาคนละ100 บาท ขอบคุณมากขออนุโมทนา ข้าวสารเข้าโรงครัวแจกทานเทศกาลตรุษจีนครับด้านในเลยครับ
มาแล้วครับ พาไปตีระฆังรัก
พวงมาลัยก็อยู่ตรงข้ามประชาสัมพันธ์ได้คนละ2 พวง
ระฆังยักษ์นะครับ จากเมืองจีน นี่นะครับ ระฆังยักษ์ระฆังยักษ์ กายมานี่กาย
ข้าวสารครับคุณเขียนชื่อที่ถุงข้าวสารครับจะมีกระดาษแปะไว้
นี่ครับ
เขียนชื่ออธิษฐานเงินใส่ตู้ตรงนี้ก็ได้
ระฆังยักษ์นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่ได้เลย
เดี๋ยวตีระฆังยักษ์ก่อน ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองครับ หมดทุกข์หมดโศกนะครับ
ขอบคุณคุณ รัศาคำชู และครอบครัวครับมาจาก 719/78 หมู่บ้าน
นี่ครับระฆังยักษ์นะครับ
พุทธาน
นี่ครับใหญ่มากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูนะครับว่าใหญ่ขนาดไหน
ทำบุญข้าวสาร100 บาทถวายเจ้าพ่อ
นี่นะครับ
ขอบคุณมากขอให้มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยาก